พระรอดมหาวันท่านผู้ชมนี่ คราบเลือดแล้วคราบเหล็กไหลท่านผู้ชมคราบกุ ขึ้นมา ล้าง ล้าง ปีที่แล้วท่านผู้ชม เนี่ยคราบ เหล็กไหลท่านผู้ชม ขึ้น ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูสดๆเลยท่านผู้ชม เนี่ยคราบเหล็กขึ้นเนี่ยแห้งแล้วท่านผู้ชมตรงฐานนี่ใต้ฐานนี่ แห้งเป็นอย่างนี้ นี่ขึ้นมาใหม่ท่านผู้ชมตรงไหล่ ไหล่ด้านขวา ท่านผู้ชมเนี่ยของจริงท่านผู้ชม ไหล่ด้านขวาที่ เพิ่งเพิ่งทะลุออกมาท่านผู้ชม มีตรงรักแร้ด้านซ้ายก็เพิ่งออกท่านผู้ชม แร่เหล็กไหล แร่เหล็กไหลเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดแข็งเป็นหินท่านผู้ชม ถ้าแห้งเป็นหินนะท่านผู้ชม ของจริงให้ท่านผู้ชมชม เนี่ยไม่ได้ตบไม่แต่งท่านผู้ชมธรรมชาติ นี่ตัวแห้งแล้วอยู่ใต้ฐานนี่ แห้งจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมจะออกออกมาเรื่อยๆออกมาเป็นเหมือน เขาบอกว่าคราบกุเหล็กไหลครับผม ทะลุออกมา ถึงถึงอายุ เนี่ยถึงอายุท่านผู้ชมพระรอดมหาองค์นี้ สวยที่สุดในโลกเนี่ย มีทุกจุดทุกมุมท่านผู้ชม ตรงหูตรง ลำคอก็มีท่านผู้ชม เนี่ยตรงตรงเห็นชัดเจนก็ตรง ไหล่ด้านขวาท่านผู้ชม เนี่ยใต้ลงมาก็เป็นหินท่านผู้ชมเนี่ยถ้าแห้งเป็นหิน เนี่ยตามแขนตามลุกหลักแร้ตาม ฐานตามเนี่ย ขึ้นเต็มไปหมดท่านผู้ชม เนี่ยผมไม่ได้ไปตบไปแต่งเกิดขึ้นมาเองท่านผู้ชม เนี่ยของแท้ท่านผู้ชมขึ้นธรรมชาติ คราบเหล็กไหลเขาบอก เป็นเลือดเป็นเหมือนกับอะไรเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะท่านผู้ชม เนี่ย ให้ท่านผู้ชมชมชัดๆท่านผู้ชม ไม่ตบได้แต่งท่านผู้ชมตอนแรกดินปิดหมด ล้าง ล้างแล้วกลายเป็นออกมาอย่างนี้ท่านผู้ชม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งถ่ายขยายท่านผู้ชมชม องค์จริงๆองค์เล็กนิดเดียวนะท่านผู้ชม องค์เล็กนิดเดียวนี่ถ่ายภาพขยาย ให้ท่านผู้ชมชม เป็นพิมพ์ใหญ่นะท่านผู้ชม นี่เกสรดอกไม้ สวยที่สุดธรรมชาติ ล้างนะท่านผู้ชม เส้น มองเห็นชัดเจนนะท่านผู้ชม สวย จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ